สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแบงค์แบงค์แบงค์นะครับวันนี้นะครับเป็นเรื่องงามยามดีที่เราจะเปลี่ยนสีผมกันอีกแล้วแล้วขอบอกเลยว่าวันนี้เรามี inspire สีผมมาจากพี่หน้าแห่งวง aespa นะครับกับการ comeback ล่าสุดที่ชื่อว่าเพลง Girls นะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับพี่หน้าก็จะเป็นผมสีม่วงที่เราเห็นครั้งแรกแล้วเราบอกเลยว่าเราเฮ้ย
ว้าว amazing ว้าวอย่างนี้เลย ก็คือเหมือนเวอร์แต่ก็เวอร์จริงๆไม่ก็คือเราเห็นครั้งแรกเรารู้สึกชอบรู้สึกตกหลุมรักรู้สึกว่าพี่หน้าสวยแต่เอาจริงๆนะพี่หน้าทำผมสีอะไรก็สวยหมด
แต่ว่ารอบนี้เราชอบมากๆเราก็เลยจะมาเปลี่ยนสีผมตัวเอง เป็นสีม่วง ผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้ในการเปลี่ยนสีผมของเราให้เป็นสีม่วงนะครับเราจะใช้เป็นของ นี่ฮะ ครีมเปลี่ยนสีผม farger SCE Permanent Hair Color Cream Anti Yellow นะครับนี่นะครับเป็นสีม่วงที่เป็นแม่สีซึ่ง
เอาไว้ใช้สำหรับปรับพื้นสีผมแล้วก็เอาไว้หักค่าลายเหลืองของสีผมต่างๆได้นะครับ
สีผมพื้นของแบงค์เป็นสีน้ำตาลอ่อนแบงค์ก็เลยจะไม่ทำการฟอกสีผมนะครับแต่ว่า ถ้าสมมติคนที่อยากทำสีผมเนี้ยตามแบงค์แนะนำว่าให้กัดสีผมก่อนหนึ่งรอบเพื่อความสีผมติดแล้วก็เห็นชัดอะไรเงี้ยครับโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่ากับfarger สีม่วงไป ก็จะมี2อย่างนะครับก็จะเป็น ทั้งตัว ครีมแล้วก็ developer นะครับเดี๋ยวเราก็จะผสม2อย่างนี้เข้าด้วยกันอัตราส่วน1ต่อ1ก็คือผสมหมดเลย ทุกคนมีใครแบบว่ารู้จักหรือไม่รู้จักวง ที่ชื่อว่า aespa ไหมครับถ้าสมมติแบบแบงค์จะเล่าในมุมมองของคนที่ไม่รู้จักแบงค์จะแนะนำคร่าวๆนะ อันนี้แบบว่าเป็นการเขาเรียกว่าอะไร เป็นการขายวง ก็คือเป็นวงที่แบงค์ชอบอยู่ช่วงนี้นะครับชื่อวงว่า aespa นะครับเป็น girl group เกาหลีนะครับจากค่าย SM Entertainment นั่นเองก็คือ
เป็นค่ายของพี่ๆ Girl Generation นั่นเอง ถ้าใครเป็นโซบอนก็จะรู้จักค่ายนี้ดีหรือว่าใครเป็นแบบ EXO-L อะไรเงี้ยเป็น L อะไรเงี้ยครับก็จะรู้กันดี
ก็คือ คอนเซปต์ของวงเนี้ยค่อนข้างแปลกใหม่ครับเพราะว่ามี member ถึง8คนแต่ member ที่เป็นคนจริงๆอ่ะมี4คนครับแล้วก็มี member ที่เป็นร่างอวตารหรือที่เขาเรียกว่า I ก็มีอีก4คนเหมือนกันแต่ว่า I ก็จะชื่อเดียวกับ member ในโลกความเป็นจริงเลยครับในโลกมนุษย์เลยครับเขาเรียกว่าเป็น girl group metaverse อะไรเงี้ย
เป็นแนวคือคอนเซ็ปต์มันแหวกแนวมันแบบมันไม่เหมือนใครเราก็เลยแบบสนใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วพอเราได้มาติดตามตั้งแต่เพลงแรกเพลงเดบิวต์เพลง Black Mamba อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าคอนเซ็ปต์มันเจ๋งจังแล้วก็แนวเพลงมันก็แปลกดีเราก็ เด็กๆน่ารักด้วยประเด็นอะ
ก็ถ้าใครยังไม่เคยดูก็แนะนำเข้าไปลองหาฟังกันได้นะครับสนุกมากแล้วตอนนี้เด็กๆเพิ่งปล่อยซิงเกิลเพลงใหม่มาชื่อเพลงว่า Girls นะครับเป็นมินิอัลบั้มที่2นะครับก็สามารถเข้าไปฟังกันได้สนุกมากแบงค์ชอบมากแล้วแบงค์ก็ทำ reaction ไว้ในช่องด้วยสามารถเข้าไปดูกันได้นะ
นั่นแหละครับแล้วก็มันก็เป็นที่มาแห่งการอยากทำผมสีม่วงตาม main ของเราก็คือคาริน่านะครับพี่หรือว่าพี่หน้าของเรานั่นเองมันก็เลยอยากทำสีผมตามพี่หน้าอะไรอย่างนี้เพราะว่าสีผมมันโดนใจแต่มากกว่าสีผมก็คือคนนี่แหละครับที่โดนใจเอ๊ะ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  แต่อะไรครับ อย่างที่บอกมันดี เฮ้ย เยอะเหมือนกันเนี่ย แล้วผมเรามีแค่นิดเดียวเอง แล้วผสมหมดเลยโคตรเยอะอะแก
5 minutes later.
แล้วมันก็กลับมากับการไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้วนะครับ เพราะว่าเพื่อไม่ให้เสื้อนั้นเปื้อนนะครับ เราก็ไปเปลี่ยนมาแล้วนะครับ แล้วก็นี่แล้วเราก็ทำการผสมเรียบร้อย เนื้อก็จะได้แบบเนียนประมาณนี้เลยครับ เริ่มลอย เริ่มลงสีกันมาทุกคนลง ก่อนเลยคือตรงนี้นะคน อันนี้คือแบงค์มองในกระจกนะทุกคน
1 hour later.
อันนี้แบงค์ก็ไปลงสีมาทั้งหมดแล้วนะทุกคนเห็นว่ามันเริ่มออกเป็นสีม่วงๆแล้วเดี๋ยวเรา รอใช้เวลารอประมาณ 30-35 นาที หรือว่าจะนานกว่านี้ก็ได้ ถ้าเราแบบว่าเราอยากได้สี เข้มกว่าเดิมอะไรเงี้ย
We them girls, we them girls, we them girls, yo!
ฮึบและนี่ก็คือ finish look ของวันนี้นะครับ นี่ เป็นประกายสีม่วงนะครับ นี่ สีสวยมาก อันนี้เราไม่ได้ฟอกสีผมนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคนแบงค์ว่าส่วนตัวแบงค์ว่าแบงค์ชอบเลยเพราะว่า
คือใจเราอยากได้เป็นสีเข้มๆ แล้วก็ออกเป็นประกายม่วงอะครับ อันนี้ก็คือโอเคเลย แต่ถ้าใครอยากได้สีม่วงที่มันแบบว่า ชัดเจนสีม่วงแบบสว่างอะไรเงี้ยครับ ก็แนะนำให้ฟอกสีผมก่อนก็จะช่วยได้นะครับ
ทุกคนคิดว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ก็คือสีที่แบงค์ทำนะครับ ก็จะเป็นของยี่ห้อfargerเป็นแม่สีม่วงนะครับ อันเนี้ยมาในราคาเพียง 75 บาทเท่านั้น 100 บาทมีทอน ในราคาหลักสิบของจริงทุกคน ถ้าใครชอบแบงค์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย อันยอง สวัสดีครับ We come in เฮ้ย เฮ้ย อย่าลืมไปลองทำตามกันนะทุกคน ทำง่ายแล้วก็สีสวยด้วย วู้ฮู้เย้